สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YingNuzZ DIY ค่ะ วันนี้นะคะ หญิงก็หลังจากที่ทำคลิปมาถักไหมพรมมาได้สักพักหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่เคยมาอธิบายนะคะว่า อุปกรณ์แล้วก็ ของที่ต้องใช้เบื้องต้นในการถักไหมพรมมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นวันนี้หญิงก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าใช้อะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการถักไหมพรมนะคะ การเริ่มต้นการถักไหมพรมก่อนที่เราจะขึ้นแถวนะคะ ที่แบบว่านับแถวหนึ่งแถวสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะสำหรับไหมพรมที่หญิงจะชอบใช้ในคลิปนะคะ ก็จะมีอยู่สองยี่ห้อนะคะ ก็คือจะเป็นมิลคัตตอนนะคะ ของอันนี้ อันนี้นะคะสามารถสั่งได้ตามช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ในพวกแอป ช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ก็จะมี แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ขอบอกก่อนนิดนึงว่า ร้านที่หญิงสั่งไปอะค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ร้านนี้จะชอบมีของแถมมาให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปที่จำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเข็มถักโครเชต์นะคะ โดยที่ น้องไหม เบอร์นี้นะคะ จะเป็นขนาดสี่พายเนาะ อันนี้ จะใช้ เข็มถักประมาณขนาดประมาณสามมิลนะคะ อันนี้คือใช้จนแบบว่า ตรงตรงนี้มันลอกไปหมดแล้วเนาะ ก็เลยมาเขียนว่าตรงไหนเป็นขนาดเท่าไหร่นะคะ ประมาณสามมิล กับ ขนาดตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันกี่มิลนะคะ น่าจะประมาณ สองจุดห้า หรือไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วเนาะ ก็ทีนี้ถ้าเราใช้เข็มถักโครเชต์นะคะ ขนาดเล็กลงนะ ชิ้นงานของเรามันก็จะเล็กลงไปตามขนาดของเข็มด้วยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ขนาดที่มันใหญ่ขึ้น ชิ้นงานเราก็จะหลวมแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็จะมีกรรไกรเนาะ มีเข็มเก็บงานนะคะ สังเกตดูว่าน้องเข็มเก็บงานของเรามันจะเป็นแบบที่ ที่เอ่อไม่แหลมนะคะ ก็คือไม่มีคมเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะใหญ่ๆนิดนึง จริงๆมันจะมีเข็มอีก ที่มันเข็มที่มันหัวใหญ่กว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าหญิงจะชอบใช้ขนาดนี้มากกว่า อาจจะใส่ไหมยากนิดนึง แต่ว่าก็จะชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาเราดึงผ่านชิ้นงานอะมันจะดึงง่ายกว่านะคะ แล้วก็มีสายวัดนะคะ สายวัดขนาดมาตรฐานปกติเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่จะใช้กันบ่อยๆเวลาที่ถักไหมพรมนะคะ ก็คือตัว marker ซึ่งอันเนี้ย เป็นของแถมที่ได้มาจากตอนที่สั่งไหมพรมร้านนี้ ปกติก็คือ ไม่ไม่ได้สั่งเองนะคะ แต่ว่าสั่งไหมพรมมาบ่อยๆเขาก็จะแถมมาให้แบบห้าอันสิบอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มีขายแยกต่างหากนะ ถ้าอยากได้แบบเยอะๆ แต่ว่า อ่ามันจะไม่ค่อยทนนะคะ พอใช้ไปนานๆนะคะเนี่ย อันนี้คือยังไม่ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ตรงนี้มันก็จะอ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอเราใช้ไปนานๆนะคะ ไอ้ตัวตัวเนี้ยมันก็จะแคบลงเป็นแบบนี้ แล้วมันก็หัก หักง่ายมาก ค่อนข้างจะง่ายนะคะ นี่ขอบขาวๆตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะ ตรงเนี้ยก็คือใกล้จะหักละ หญิงก็จะชอบใช้แบบนี้มากกว่า น้องคลิปแบบนี้นะคะ ซึ่งทนมาก แต่ว่าตอนที่เราใส่เข้าไปตอนที่เราจะมาร์คชิ้นงานของเรา มันก็จะใส่ยากนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยทนนะ ทนกว่าอันนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ อุปกรณ์แค่นี้ก็คือสามารถถักไหมพรมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองถักนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นชิ้นงานแถวที่หนึ่งแถวที่สอง เขา ก็จะนิยมใช้เป็นถักโซ่เนาะ แล้วก็ เมจิกริงนะคะ เดี๋ยวจะมาลองถักโซ่ กันนะคะ ด้วยเข็มถักขนาดสามมิลนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการถัก slip knot นะคะ ซึ่ง slip knot หรือล็อกไหมเนี่ย เราจะไม่นับเป็นหนึ่งหลักนะ ก็ถักอย่างนี้นะคะ ขออภัยมือมีติดเหลืองนิดนึงนะ พอดีวันนี้ทำงานแล้วก็ เลอะหมึกนิดนึงนะคะ พอทำ slip knot หรือล็อกไหมแล้วนะคะ เราก็ใส่ เข็มถักเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงผ่านได้เลย วิธีจับเข็มนะคะ หญิงจะถนัดจับแบบนี้นะคะ หรือบางคนเขาถนัดจับแบบนี้ ก็แล้วแต่ความถนัดใครถนัดมันเนาะ แต่หญิงถนัดถักแบบนี้นะคะ ถักโซ่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะเปลี่ยนมาลองใช้เป็นเข็มที่มีขนาดเล็กลงนะคะ อันนี้จะเล็ก ปกติก็คือจะใช้ฝั่งนี้นะ แต่ว่าอันนี้จะลองที่มันเล็กกว่าปกตินะคะ จะได้รู้ว่า มันต่างกันแค่ไหนเนาะ นี่นะคะ ก็คือเราถักไปห้าครั้งเท่ากัน แต่เห็นไหมคะว่าห้าครั้งตรงนี้กับห้าครั้งอันนี้มันจะขนาดไม่เท่ากัน เพราะว่าเราใช้เข็มขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปจะมาถัก Magic Ring นะคะ ปกติตามที่เห็นอ่าหญิงก็ไปศึกษาจากคลิปต่างๆที่เขาทำกันใน YouTube เนาะ เขาจะชอบทำแบบนี้นะคะ ก็คือ ดึงแบบนี้ นะคะ แล้วก็พัน รอบนิ้ว สองนิ้วแบบนี้เนาะ แล้วก็พลิกมาด้านนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเข็มเบอร์นี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ล็อกแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้แล้ว มันก็จะเป็น Magic Ring ที่เราสามารถดึงรวบได้เนาะ แล้วเราก็จะเริ่มถักแถวที่หนึ่งในห่วงที่เราทำขึ้นมาตรงนี้นะคะ อย่างเช่นถัก X อย่างนี้ ก็คือแทงเข็มผ่านห่วงเข้าไปทั้งหมดเนาะ แล้วก็ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงลอดผ่านแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาถัก X เราก็จะเริ่มนับ หลักแรกตั้งแต่อัน X แรกนะคะ ที่เราถักตรงนี้เนาะ เราก็จะทำการมาร์กไว้แบบนี้นะคะ เราจะได้จำได้ว่าเราขึ้นหลักแรกตรงไหนอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วเจ้าห่วง Magic Ring เนี่ยก็จะสามารถดึงได้ค่ะ ดึงให้มันชิดกันได้แบบนี้เนาะ แต่ทีนี้หญิงอะ สไตล์ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้งก นิดนึง ก็เลยจะไม่ชอบพันแบบสอง สองนิ้วพร้อมกันแบบนี้นะคะ ก็คือจะดึงไหมแบบนี้เหมือนกับคนอื่นเนาะ แต่ว่าตอนพันอะก็จะพันแค่นิ้วเดียวอย่างนี้เลยนะคะ จับไหมแค่แบบ นิดเดียวพอ แล้วก็แทงเข็มเข้าไปแบบนี้ ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ล็อกไหมได้เลย อย่างนี้ เราก็จะได้ Magic Ring เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ ไหมอะน้อยกว่าที่เราพันแบบสองอันแบบนี้นะคะ สไตล์คนงกนิดนึง เนาะ แล้วก็สามารถที่จะถักแถวที่หนึ่ง แถวที่สองต่อไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้นะ X นะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เราจะมาพูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปหญิงจะมาทำอะไรให้ดูก็อย่าลืมติดตามรับชมหญิงด้วยนะคะ กดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ